สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดกาชากัน 3 ID นะครับ ก็จะเป็น ID 2 ID 3 แล้วก็ ID 5 นะครับเมื่อเช้าเปิดกาชาไปแล้วนะครับ จัดไปหนักๆเลยนะ300 ruby กับตั๋วกาชาอีก 90 ใบนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยตอนเพิ่มโอกาสนะครับที่เพจของผมเนี่ยโอ้โหมีคนคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับว่าเปิดได้นะ เหมือนเป็นช่วงแจกเลยนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าตอนที่ผมทำคลิปนะครับก็ประมาณ 11 โมงนะ มันจะได้สัก1 ID หรือเปล่านะครับตัวบราวน์นะครับก็หลายคนก็แอบหานะครับว่าแบบเอามาย้อมแมวขายหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอให้คนที่อาจจะซื้อแพ็คแล้วก็มาทดสอบ แต่ผมเนี่ยคงไม่ได้ซื้อแพ็คนี้นะ จริงๆอยากจะอยู่เหมือนกันนะ อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะ แต่ราคาแพ็คมันแพงเหลือเกินนะครับ ส่วนแพ็คนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะเดี๋ยวไว้อาจจะทำคลิปให้ดูนะครับรีวิวแพ็กเกจนะครับ คือตัวบราวน์เนี่ย มันไม่ใช่แค่ย้อมแมว status เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวพอใช้จริงนะต้องรอดูนะครับ อาจจะมีค่าแฝงอะไรเป็นพิเศษนะครับมาเปิดกันที่ ID 2 ก่อนนะครับ ID 2 ตัวกาชา เหลือเท่าไหร่ โอเค ตัวกาชาไม่มีก็ใช้ ruby ไปนะครับ มาลุ้นกันครับ ตัวเดียวเท่านั้นที่เราต้องการครับ ตอนที่ทำคลิปนะครับ ข้อมูลตัวเกมก็ยังไม่ได้อัปเดตนะ แต่ว่าเบื้องต้นก็เก่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวมูนเยลลี่นะครับ ทั้ง skill นะครับ แล้วก็ combo ความสามารถนั่นเองนะ ออกมาหน่อยนะ โอ้โห ไซมอนครับ ย่อยทิ้ง แชมเปญไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แชมเปญนี่ถ้าเป็นลีกล่างๆก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะผมเคยทำคลิปล่าสุดครับแชมเปญของ ID หลักของผมเนี่ยมัน hyper max มาตั้งนานแล้วไงแล้วก็ใส่เกียร์น้ำเต้าเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยยิงธาตุไฟได้โหดอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าลีกสูงๆก็ไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับ โรบินฮูดอันนี้ จะออกไหมเนี่ย โอ้โหเซต7ดาวมาแล้ว เดือนที่แล้วโชคดีไปแล้วว่าเดือนนี้ ID 2 คืออยากได้นะ เพราะว่ากบ hyper มี 20 ตัวนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ID 2 เวลาอยากได้นี่ไม่ออกเลยนะ เปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับ คือผมเนี่ยอยากเปิดได้ใน ID ที่มีกบม่วง 20 ตัวนะครับ จะได้รีวิวแบบ max ครับ คือถ้าเกิดได้มาผมปั้น max แน่ๆนะส่วนคนที่ถามเข้ามานะครับสำหรับคนที่เปิดได้นะว่าไปเทียบกับอาม่าเทียบกับเจมม่วงครับเทียบกับโคนี่นักพนันนะ ไปดูที่ playlist แสงมืดนะครับไปดูรายละเอียดแต่ละตัวนะครับว่ามันมีความเก่งอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็เก่งไม่เท่ากันนะครับพอเก่งไม่เท่ากันเนี่ยคือจะใช้คำว่าเก่งไม่เท่ากันก็ไม่ได้นะมันมีความเก่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต้องไปดูนะครับว่าเราชอบแบบไหน เราก็เลือกตัวนั้นนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วนะยิ่งเป็นแสงมืดนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าใช้งานเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ดีเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยพอมี feedback ไปหาตัวเกมครับเขาก็แน่นอนนะ ต้องมีการ ปรับนะครับ อันนี้ที่ผ่านมามันเคยมีอยู่แล้วนะ คือ combo นะครับแร่หนืดมันก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ skill ทางป่วนนะครับคือ stun เนี่ยเป็น skill ประเภทที่มันใช้งานได้ดีอยู่ตลอดนะยิ่งเป็นธาตุพิเศษเนี่ยก็ stun นะครับมีลำนำอีกโอ้โหบอกเลยนะครับว่าถ้าปรับโหดขึ้นมานี่ แน่นอนครับใช้งานดีแน่ๆนะ ออกก่อนได้ไหมโอ้โหเป็นแบบ เซต ไม่อยากจะพูดเซตเคเลยนะครับสตีฟยังใช้ได้ดีอยู่นะ แต่ว่า PVP ก็ยังถือว่า ยังไม่ได้โหดมากนักนะครับ โอ้โหเปิดด้วยรูบี้ไม่ออกเลยอ่ะเปิดด้วยตัวกาชาก็ไม่ออกเปิดอะไรก็ไม่ออกโอ้โห ID 3ก็ไม่ได้นะ เปิดกันต่อที่ ID 5นะครับ ID สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดไม่ได้จริงไม่แน่นะเดี๋ยวจะแถมด้วย ID หลักนะครับ เดี๋ยวเติมรูบี้เอา ID หลักมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะ หวังว่าจะมาก่อนนะครับ ID 5นะครับกบม่วงก็ยังไม่ถึง20ตัวนะมีอยู่ประมาณ14ตัวนะครับ ตัวกาชาน่าจะยังเหลืออยู่นะครับเก็บเอาไว้จากช่วงปลายเดือนที่แล้วนะ โอเค30ใบจัดกันด้วยตั๋วก่อน โอ้โหได้ปุ๊บก็เฮปั๊บนะ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น มาลุ้นกันครับ ถ้าไม่มาก็ต้องใช้รูบี้ครับโอ้โหสงสัยคงจะเปิดกันยาวๆเลยนะ เดือนนี้แสงมืดนี่แบบว่าหน้ามืดตลอดเลยนะครับโอ้โหแล้วดูนะ ออกแต่แบบ Ranger สับปรังเคครับคือตัวใหม่ก็ได้อะเอาจริงๆนะ คืออย่างน้อยก็ได้มารีวิวนะครับว่าการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทั้งตัวบราวซอมบี้นะครับ โหนี่ปีศาจนะครับออกมาหน่อยก็ยังดีนะ เนี่ยคือแบบ ตัวบราวซอมบี้มี7ดาวแต่ดูนะ มันออกแต่แบบนี้ โอ้โหสงสัยจะมีการ รีสักรอบหนึ่งมั้งเนี่ย ตัว6รอบก่อนเดี๋ยวค่อยรีรอบหนึ่งเสียงเริ่มอ่อยแล้วนะ มูนนะครับมูนหมูป่านะครับอัลตร้าเป็นมูนนายพลนะครับก็ใช้ได้ในส่วนของ stage วิ่งนะ ใช้ดีนะครับอย่างที่บอกว่าด่านมันเริ่มมีเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีหอคอยอัปเดตใหม่นะครับถ้าขึ้นไปด่านสูงๆนี่ก็ ตัวพวกนี้นะครับมันก็อาจจะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ คลิปกิลเลตคลิปหอคอยล่าสุดอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูคลิปนะ เดี๋ยวไว้ไปถึงช่วงที่มันยากๆขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับว่าถ้ามีตัวดีเนี่ยมันจะผ่านได้สบายไหม ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้เช้านี่ออกบ่อยมากนะในคลิปกันก่อนนะครับ รอบสุดท้ายด้วยตั๋วกาชา ถ้าไม่ออกเดี๋ยว รีเกมสักรอบหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเปิดด้วยรูบี้นะ สุดท้าย โอเคออกเกมเข้าใหม่มาหนึ่งรอบ รอบนี้ต้องเปิดด้วยรูบี้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแถม ID หลักID หลักเปิดก็ได้นะ โอ้ขอให้ได้ก่อนแล้วกันนะปิดลีกนะครับก็ยังอยู่ในช่วงเพิ่มโอกาส โอ้แต่ว่า ไม่ใช่สิไม่ทันนะเพราะว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยมันจะไปจบวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้าฉะนั้นปิดลีกไม่ทันนะครับ เพิ่มโอกาสอีกรอบนึงก็ไม่รู้นะว่าจะมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้คือเอาให้ได้ก่อนนะเขียวๆมาก่อนสิโอ้โหเจม มาทำไมบราบาร์บีคิวครับยังใช้ได้ดีอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวกันบินนะครับต้องใช้เป็น hyper ต้อง max นะแต่อย่าตีบวกกบนะน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งตีบวกกบจนกว่าจะแน่ใจว่า Ranger ตัวนั้นเนี่ยมันใช้ดีจริงๆนะครับคือใช้ดีในระดับที่แบกทีมนะคือบางตัวเนี่ยปั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะจมอยู่อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลีกทอง1ก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดแล้วนะเพชร3นี่ถือว่าค่อนข้างจะเจ๋งแล้วนะ คืออย่าง ID 8เนี้ยผมได้นัดสืบ max มานะครับเอลซ่ากำลังจะ max นะ ทีมกลายเป็นทีมระดับปลายเพชรขึ้นไปทันทีเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าปั้นตัวเก่งอ่ะมันแบกทีมได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอาจจะตอนนี้คือน้ำมืดแล้วนะเดี๋ยวไปเปิด ID หลักแถมด้วย ID หลักแล้วกันนะ เปิดกันต่อที่ ID หลักนะครับอันนี้สุดท้ายจริงๆนะแถมมานะคือไม่คิดว่าจะต้องเปิดทีเดียว4 ID เลยนะครับ ID หลักเปิดไปแล้ว900 ruby นะครับก็เกลือหนักมากนะคิดว่ารอบนี้เนี่ยสงสัยจะได้เปิดถึง กล่องสุ่มนะครับ จะบอกว่ากล่องการันตีไม่ใช่นะกล่องสุ่มนะครับ ผมเปิดไปแล้วกี่รอบ โอ้โหภารกิจนี่เยอะเหลือเกินนะเยอะจนหาไม่เจอเลยนะครับ เปิดไปแล้ว3รอบนี้เปิด2นะครับก็ขาดอีก2โอ้โหหวังว่าจะไม่ต้องเปิดถึงขนาดนั้นนะ ตัวกาชาก็มีเอาตัวกาชาก่อนแล้วกัน มาปุ๊บเฮเลยนะจบเลยนะรูบี้เก็บสะสมเลยนะครับ โอ้โหช่วงนี้ต้องประหยัดกันนิดนึงนะแพ็กเกจแพงเหลือเกินนะครับ รูบี้เติมก็แพงครับโอ้โหบราวไมกล มาทำไมเนี่ย จริงๆมาก็ดีนะตัวเนี้ยผมคิดว่าผมตีบวก เป็น master ไปแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้ทำแล้วก็ไปย่อยทิ้งนะ ก็งงอยู่ทำไมไม่ได้5 ruby จากตัวนี้นะครับ สุดท้ายมาไหมโอ้โห พูดไม่ออกเลยทีเดียว อ่ะ2รอบ รอบแรกไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่ <laughs> เอาจนกว่าจะได้ครับ300รูบี้จะมาไหม ID หลักนะครับ รอบที่แล้วเหมือนจะเปิดอะไรไม่ได้เลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วนะ อ๋อผมไม่ได้อ๋อได้สิ เราได้เอลซ่าไง โอ้โหได้แล้วแล้วไงเนี่ย ต้องเกลือใช่ไหม โอ้โหวงมา วงแตกเลยทีเดียว เฮ้ย8ดาวธรรมดาออกเยอะนะแต่เป็นตัวย่อยทิ้งทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหไม่ว่าอ้าวมาแล้วโอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห มาแล้วครับจนได้ ให้มันได้อย่างนี้สิไม่ต้องเปิดถึงการันตีแล้วนะแบบนี้นะครับ รอดตายแล้ว เพราะว่า Ranger ตัวปกติ2ตัวเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เดี๋ยวผมจะไปเปิดต่อนะที่ ID อื่นนะครับคลิปหน้านะครับเพราะว่าอยากได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคได้เรียบร้อยแล้วโอ้โหกว่าจะมาพี่เอ้ย ลุ้นกันตัวโกงเลยอะล็อกก่อนเลยนะเปิดได้ Ranger มานะครับ เดี๋ยวเช็คกบกันนิดนึงนะครับ คือถ้า ผมก็อาจจะปั้น max ไปเลยนะเดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวผมจะรอให้ ID อื่นๆเนี่ยลองเปิดนะครับให้ครบดูก่อนนะครับ เพราะว่า ID อื่นๆนะครับที่อาจจะมี กบนะครับ อาจจะมีกบ hyper ครบ20ตัวเนี่ยก็จะได้ไปเลือกปั้น max ที่ ID อื่นนะครับเพราะว่า กลางเดือนผมไม่แน่ใจนะว่าจะมี มืดหรือแสงมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าธันวาคมเนี่ยช่วงคริสต์มาสเนี่ยอันนี้มีแน่นอนนะ แสงมืดตัวใหม่นะเป็นตัวพิเศษของคริสต์มาสนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับผมก็เลยจะมีการกักเอาไว้บ้างหลังๆนี่กักเยอะเหลือกันนะอยู่เหมือนกันนะโอ้โห6ตัวอ่ะไม่ต้อง max แล้วนะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะปั้นเจมม่วงไปนะครับ แต่ว่าเดือนนี้นะครับก็มีกบค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะกบม่วงนะครับที่ตัวเกมแจกมานะครับตัวนี้นะครับยังไงก็ต้องรีบสลับร่างนะครับเนื่องจากว่า skill ที่เราต้องการครับอยู่ใน skill ที่ 2หลักๆเนี่ยที่ต้องการใช้งานเป็นหลักนะก็จะเป็น stun นะครับลำนำนะครับทะลุอมตะ โอเคครับเดี๋ยวดูวัตถุดิบนิดนึงนะครับมีน้องๆถามมาเยอะมากคือช่วงนี้มันจะมีหลายอย่างมากนะทั้ง bug นะครับ bug ที่แบบเป็น bug โดยตรงนะครับจากตัวเกมนะหรือเราพลาดเองนะครับการที่จะ อัปเกรดร่าง Ranger เนี่ยพวกวัตถุดิบที่เป็นตัวจุติใช่ไหม คือส่วนใหญ่เนี่ยอย่างแรกอาจจะลืมล็อกเอาไว้นะครับ หรือว่าเอาไป อยู่ในห้องส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเอาใส่ห้องกันแล้วนะ ห้องที่แบบว่าเอาไป ทดสอบ Ranger นะครับ แล้วก็สำคัญสุดเลยนะครับ คือคนที่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเผลอเอาไปติดทีมนะครับ เอาไปติดทีมใดทีมหนึ่งนะครับ หรือว่าเอาไปแปะไว้นะครับในโหมด Guild War Guild Raid ทุกโหมดนะครับ ต้องใช้คำว่าทุกโหมดทุกทีมนะครับ ห้ามเอาตัวจุติเนี่ยไปวางไว้ วางไว้ก็จะไม่เห็นนะครับ Ranger ก็เช่นเดียวกันนะ บางคนมี 2 ตัวนะครับ แล้วก็เผลอนะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในทีมนะครับ หรือว่าเอาไปใส่ในโหมดใดก็ได้ในเกมนะ ถ้าลืมเอาออกนะครับ หรือว่าล็อกเอาไว้เนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับต้องเอามาตีบวกกันด้วยนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ตีบวกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลืมซะมากกว่านะโอเคเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้คงจะได้ รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมหาวัตถุดิบก่อนนะไม่แน่นะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเก็บทันไหมนะครับ เพราะว่าต้องจับหลายตัวอยู่กันนะโอเค วันนี้ประมาณนี้กันนะ โอ้โหดีใจจนพูดไม่ถูกแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะเปิดได้นะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะ อยากให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะครับ พวกเซตเกียร์เรียวนาดถ้าชอบก็เปิดนะ อันนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่คำแนะนำของผมเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่า ถ้านะครับอยากได้เกียร์ที่แบบว่าโอกาสมันจะได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็นู่นเลยครับธันวานะ เพราะว่าธันวาคือบอกเลยเป็นมหกรรมผ่าน ruby นะครับ ทั้งเดือนเลยนะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีวางแผนล่วงหน้ากันได้เลยนะ เดือนนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาตั๋วเปิด Ranger ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ruby ก็เก็บยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย จะหา ruby กันไม่ทันนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ